สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะช่วงเช้านะคะดื่มกาแฟปรากฏว่าไม่หมดนะคะเหลือนะคะจะทิ้งก็เสียดายนะคะพอรู้ว่าประโยชน์ของกาแฟนั้นมากมายเสียเหลือเกินนะคะในการบำรุงดูแลรักษาต้นพืชและกำจัดไล่แมลงให้กับต้นพืชนะคะวันนี้ก็จะนำกาแฟที่เหลือนะคะไปดูแลต้นพืชจะดูแลยังไงเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ค่ะเหลือแบบนี้นะคะจะทิ้งก็เสียดายนะคะวันนี้เราจะนำกาแฟที่เหลือตัวนี้นะคะไปไล่และป้องกันแมลงให้กับต้นพืชของเรานะคะก็หลายคลิปนะคะก็บอกแล้วนะคะว่ากาแฟนั้นมีฤทธิ์ยังไงในการกำจัดและไล่แมลงให้กับต้นพืชของเรานะคะวันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยนะคะทำกันเลยค่ะ นำมาเทใส่น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ในกระป๋องฟอกกี้2ลิตรนะคะส่วนกาแฟนะคะก็เท่าที่เราเหลือเลยค่ะใส่ไปเลยนะคะเหลือน้อยเหลือมากได้หมดเลยนะคะ กาแฟนะคะมีฤทธิ์ในการไล่และป้องกันแมลงให้กับต้นพืชนะคะเพราะกาแฟจะมีกลิ่นไหม้และคาเฟอีนค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะนำมาทำให้เกิดประโยชน์ดีกว่าค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำยาป้องกันและไล่แมลงให้กับต้นพืชของเรานะคะถึงแม้ว่าตัวนี้นะคะจะไม่มีอาการรุนแรงมากมายนะคะแต่ก็สามารถไล่และป้องกันแมลงให้กับต้นพืชได้นะคะลองทำดูนะคะแต่การใช้ครั้งเดียวนะคะไม่ได้ผลนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆบางท่านอาจจะไปลองทำแล้วบอกไม่ได้ผลเลยการทำครั้งเดียวไม่ได้ผลนะคะสำหรับสูตรกาแฟในการไล่และป้องกันแมลงนะคะเราจะต้องใช้แบบต่อเนื่องนะคะทุกๆสัปดาห์เลยนะคะถ้าเรามีเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือกากกาแฟหรือผงกาแฟหรือกาแฟอะไรก็ได้นะคะที่มีกลิ่นไหม้กลิ่นคาเฟอีนแบบนี้นะคะป้องกันและไล่แมลงให้กับต้นพืชกันค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ การฉีดพ่นนะคะเราสามารถฉีดพ่นได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะสำหรับกาแฟนะคะเพราะว่ากาแฟนะคะไม่เป็นอันตรายนะคะไม่มีฤทธิ์ที่ร้ายแรงมากมายนะคะสามารถฉีดพ่นได้กับพืชทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับหรือพืชไม้มงคลต่างๆนะคะฉีดพ่นเพื่อป้องกันและไล่แมลงให้ไกลให้ไปจากพืชของเราได้แบบสบายๆเลยนะคะ พ่นไปเลยนะคะกลัวว่าแมลงจะมาทำลายหรือกัดกินนะคะก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันไว้ก่อนได้เลยค่ะ ค่ะไม้ดอกไม้ประดับสวยๆนะคะฉีดพ่นไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับการฉีดพ่นป้องกันไล่แมลงให้กับต้นพืชนะคะด้วยสูตรกาแฟสูตรนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะสิ่งไหนใช้ได้นะคะสิ่งไหนใช้ได้ทำได้ก็นำมาทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์ได้แบบง่ายๆแล้วก็ประหยัดแบบนี้เลยค่ะ